จานเบรกคดคืออะไรเกิดขึ้นได้จริงไหมแล้วมันเกิดขึ้นได้ยากได้ง่ายแค่ไหนแล้วถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถซ่อมได้หรือไม่สวัสดีนะครับผมช่วงนี้หน้าฝนนะครับผมก็บรรยากาศฝนเลยเนี่ยจะได้ยินเสียงฝนขึ้นเนี่ยเป็นหลังคาเมทัลชีตจะได้ยินเสียงฝนเลยนะวันนี้นะฮะผมจะมาพูดประเด็นเรื่องที่หลายๆคนก็บอกว่าเวลาจานเบรกร้อนๆเนี่ยแล้วโดนน้ำเนี่ยจะทำให้จานเบรกคดนะครับผมซึ่งผมเห็นหลายๆคอมเมนต์เนี่ยบางคนเนี่ยจะกังวลกับเรื่องนี้มากเกินไปผมก็จะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังกันยังไงก็ฝากล้อด้านหลังด้วยนะครับผมที่ร้าน Ronin Garage นะครับผมล้อแม็กมือ1มือ2ยางมือ1มือ2นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้สำหรับมือ1ก็มีทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยากจะเปลี่ยนแบบไหนนะครับผมสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมโอเคต้องขอโทษเรื่องเสียงฝนด้วยนะครับผมแต่ว่าก็อยากจะพูดเรื่องนี้เลยเพราะว่าเห็นมันเป็นประเด็นเรื่องนี้ต้องอธิบายก่อนว่าจานเบรกคดคืออะไรจานเบรกคดก็เหมือนว่าก็คือว่าจานเบรกเรามันจะเป็นกลมๆใช่ไหมแล้วมันก็จะผิวเรียบการก็ว่าคดก็คือมันผิดรูปผิดรูปไปมีการคดงอมีการนูนขึ้นมาทำให้จานเบรกมันไม่เรียบนั่นเองเมื่อไม่เรียบปุ๊บนะครับผมอาการที่จะเกิดขึ้นที่เราจะรู้สึกได้เลยก็คือพวงมาลัยสั่นหรือว่าอะไรเกี่ยวกับการเบรกแล้วมีอาการผิดปกติเบรกสั่นพวงมาลัยสั่นขึ้นมือหรือเท้าสั่นที่ตัวเวลาเราเหยียบเบรกพวกนี้นี่คืออาการจานเบรกคดนะครับผมทีนี้เรื่องที่ผมจะมาพูดคืออย่างนี้นะครับผมหลายๆคนก็จะกังวลมากเลยนะฮะเวลาเรามีเรื่องนี้พูดขึ้นมาก็ต้องบอกโอ้ยมันมีโอกาสเกิดได้เลยช่วงนี้หน้าฝนผมจะบอกงี้ก่อนนะครับอาการจานเบรกคดไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยไม่ใช่ว่าการจานเบรกคดนี่จะเกิดได้แค่เพียงว่าคุณขับรถมาแล้วเจอฝนปุ๊บแล้วมันจะคดได้ทันทีเลยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นไม่ได้จานเบรกคดนี่ผมต้องบอกเลยแม่งเหมือนหวยเลยนะครับก็คือคนบางคนโชคร้ายเนี่ยขับไประดับหนึ่งเจอน้ำนิดหน่อยก็คดไปเลยก็มีแต่ว่ามันเกิดขึ้นน้อยมากมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับผมแล้วโอกาสเกิดที่จะมากๆคืออะไรถ้าสมมุติเราออกจากบ้านปุ๊บนะครับผมแล้วฝนตกอยู่เราจะเบรกแค่ไหนฝนมันตกอยู่เนี่ยมันไม่คดหรอกครับเพราะอันนั้นคือมันเกิดการเปียกชื้นหรือว่าสิ่งต่างๆพวกนี้ตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันจะมีโอกาสเกิดต่อเมื่อคุณขับแบบแห้งๆมาเป็นหลายๆร้อยกิโลลงทางลาดชันหรือขับข้ามจังหวัดมานานๆแล้วไปเจอน้ำแบบกะทันหันกะทันหันก็คือขับไปเจอน้ำข้างทางแล้วคุณก็ไปเหยียบมันน้ำกระเซ็นโดนหรืออยู่ๆไปเจอฝนกะทันหันอะไรแบบนี้นะครับผมมันจะมีโอกาสคดได้นะครับผมนั่นหมายความว่าอย่าไปกังวลมากแล้วบางคนบอกงั้นถ้าขับรถจากทางลาดชันหรือขับมาไกลๆมากๆแล้วเราเจอน้ำเราควรที่จะระมัดระวังไหมถ้าเป็นผมนะไม่ต้องห่วงแค่เรื่องเบรกนะครับสมมติว่าคุณขับลงจากดอยเนี่ยสักดอยหนึ่งมาเป็นชั่วโมงของชั่วโมงการจอดรถพักเมื่อลงมาถึงข้างล่างแล้วมันเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเบรกมันมีเรื่องหลายๆเรื่องเอาเป็นว่าจอดพักดีที่สุดแต่อย่าไปกังวลถึงขั้นที่ว่าโอ้โหบางคนบอกลงมาปุ๊บเจอฝนตายแน่รถกูพังมันไม่ขนาดนั้นนะครับผมแล้วเรื่องที่น่าเจ็บใจที่สุดไม่ใช่เรื่องของฝนหรอกเรื่องของฝนเราควบคุมไม่ได้ถ้ามันพังขึ้นมาเราก็ไม่ได้ตั้งใจนึกออกครับแต่ความน่าเจ็บใจก็คือถ้าขับรถกลับมาบ้านแล้วร้อนๆแล้วดันนึกเคิร์มอยากล้างรถเลยเอาไปฉีดน้ำขึ้นมาแล้วมันคดอันนี้คือเรื่องน่าเจ็บใจแล้วมันก็เกิดขึ้นได้มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นได้แต่มันต้องร้อนจริงๆนะแต่อันนี้ต้องระวังเลยเพราะมันน่าเจ็บใจมากนะเราเป็นคนฉีดเองนะครับผมต่อมาในส่วนของเรื่องของการแก้ไข ถ้าเอาหลักการสากลโลกนี้เลยนะครับผมมันจะไม่มีการเจียจานนะครับคือเปลี่ยนจานใหม่อย่างเดียวแต่ว่าถ้าเอาหลักในประเทศไทยนะครับผมเราสามารถที่จะเจียจานได้การเจียจานก็มี2แบบครับก็คือถอดคือร้านเขาจะถอดจานเจียเครื่องนอกกับเป็นตัวจี้ก็คือไม่ต้องถอดจานออกจากรถเป็นรถจอดอยู่กับที่แล้วก็เอาเครื่องเจียเลยนะครับผมก็มีเจียสองแบบก็สามารถเจียซ่อมได้เจียก็ไม่กี่บาทนะครับไม่ได้แพงนะหมายความว่าจานคดจานอะไรก็ไม่ใช่ว่าต้องพังมันก็แต่ว่ามันก็ต้องดูอีกนะว่าจานคุณเนี่ยสภาพก่อนอันนี้เป็นไงเจียมาแล้วกี่ครั้งหรือมันคดมากคดน้อยนะครับผมแต่ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยผมอยากจะบอกว่าอย่าไปกังวลกับคำว่าจานคดมากครับมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายขนาดนั้นไม่ต้องไปกังวลมากเอาไว้สำหรับจานคดเนี่ยเอาไว้สำหรับคนที่ใช้รถหนักจริงๆก็พอนะครับผมเป็นคนที่เขาใช้รถในการขนส่งเดินทางข้ามจังหวัดหรือขนส่งของต่างๆแล้วใช้เบรกหนักๆแต่เราเป็นประชาชนทั่วๆไปเนี่ยนะครับขับรถอยู่ในเมืองไปทำงานไม่ต้องไปกังวลกับมันมากครับมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นที่โอ้ตายแล้วต้องเบรกแล้วเว้ยข้างหน้ามีน้ำขับรถมาไกลอย่าไปเครียดเกินไปโอเคยังไงนะครับใครชอบความรู้ดีๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ